ผู้ชายบางกอกเขาว่าชอบหลอกว่าใครใคร กลัวพี่ไม่รักปักใจ ลวงสาวผักไห่ อยุธยา ขอบคุณค่ะ ก็มาถึงจังหวัดอยุธยาสักทีนะคะ ก็เลยขออนุญาตมอบไปเมื่อสักครู่นะคะ เพลงสาวผักไห่นะคะ อยุธยา เนื่องด้วยช่วงนี้ค่ะพ่อแม่ สถานการณ์นะคะทางชายแดนของเรานะคะ พี่ๆทหารกล้านะคะ ที่เสียสละนะคะ ปกป้องชายแดนของเรานะคะ ก็ปกป้องอาณาเขตนะคะ ประเทศไทยเรา ก็เลยขอส่งกำลังใจนะคะ สักหนึ่งบทเพลงนะคะ ไปให้พี่ๆที่อยู่แนวหน้านะคะ แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่ส่งกำลังใจนะคะ ให้พี่ๆทหารไทยทุกคนด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ส่งกำลังใจฝากไปถึงนะคะ ครอบครัวของพี่ๆทหารที่เฝ้ารอนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจอยู่ทางบ้าน ขอให้พี่ๆทหารทุกท่านปลอดภัยนะคะ แล้วก็รักษาธิปไตยนะคะ ของประเทศเรา ด้วยบทเพลงนี้ค่ะ สำหรับเสียงปรบมือนะคะ โอ้โห มีพวงมาลัยมาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ แม่เจ้าสาวสวัสดีค่ะ แม่เจ้าสาว เจ้าสาวอยู่นู่นใช่ไหมคะ สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคขอถ่ายรูปหน่อย
ขออนุญาตถ่ายรูปกับคุณแม่หน่อยนะคะ ร้อยรูปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ เสียงปรบมือให้คุณแม่เจ้าสาวหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้หนูขออนุญาตอวยพรนะคะ ให้คุณพี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ชีวิตราบรื่นนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตฝาก เพลงหนึ่งเพลงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณพี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ กับบทเพลงสั่งรักฝากดาวค่ะ ทำไม เดือนค้าง แรม ถึงแรม ลา ทำไมเล่า เหล่าดา รา ไม่พระเงา ทำไม ดาวพราวพราว แวว ไม่เศร้า ทำไม เรา ขาดเขา นั่งเหงา ใจ คิดถึงคู่ คิดถึงคู่ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้วตั้งเดือนครึ่ง คิดถึงคิดถึงฉันไหม ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใคร ก็กลัวไม่ ถึง เลยสั่งรัก ฝาก ดาว ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไป คนหนึ่ง